สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ แอมเนสตี้กล่าวหารัฐบาลทหารพม่า มีแนวโน้มก่ออาชญากรรมสงครามจากการตอบโต้กลุ่มติดอาวุธ รัฐบาลทหารพม่ากำลังเผชิญกับความท้าทายในสนามรบครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่การยึดอำนาจในการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการโจมตีฐานทหารโดยกลุ่มติดอาวุธในรัฐฉานและในรัฐยะไข่ องค์การนิรโทษกรรมสากลระบุในคำแถลงว่าการโจมตีทางอากาศในรัฐฉานเมื่อต้นเดือนใช้ระเบิดที่น่าจะเป็นระเบิดลูกปลาย โดยอ้างถึงหลักฐานที่วิเคราะห์โดยผู้สอบสวนด้านอาวุธของหน่วยงาน กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง หรือ ที เอ็น แอล เอ หนึ่งในสามกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ของกลุ่มพันธมิตรสามภราดรภาพ ระบุว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและได้รับบาดเจ็บห้าคน พลเรือนในเมืองเปาะตอ รัฐยะไข่ เผชิญกับการปล้นสะดม การจับกุมตามอำเภอใจ การปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรม และการทรมาน องค์การนิรโทษกรรมสากลระบุ โดยอ้างการสัมภาษณ์พลเรือน สิบ คน กองทัพพม่ากลับมาดำเนินการโจมตี โดยไม่เลือกเป้าอีกครั้ง ซึ่งสร้างผลเสียร้ายแรงต่อพลเรือน และการตอบโต้อย่างโหดร้ายต่อการโจมตีครั้งใหญ่ของกลุ่มติดอาวุธตรงตามรูปแบบที่มีมาอย่างยาวนาน แมตต์เวล ผู้อำนวยการโครงการรับมือวิกฤตขององค์การนิรโทษกรรมสากลระบุ ทั้งนี้รอยเตอร์ไม่สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้อย่างอิสระ และซอมินตุน โฆษกของรัฐบาลทหารไม่สามารถติดต่อเพื่อขอความเห็นได้ เขาเคยปฏิเสธว่ากองกำลังทหารของรัฐมุ่งเป้าไปที่พลเรือนในปฏิบัติการที่เขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายต่อผู้ก่อการร้าย ซอฟต์พาวเวอร์ของจีนกำหนดทิศทางทางการเมืองในพม่า รัฐประหารพม่า พาประเทศลงนรกหลังกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังการรัฐประหารกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงหนึ่งปี สถานการณ์โดยทั่วไปของพม่าก็เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจที่จะบริหารประเทศให้กลับสู่สภาพปกติ สถานการณ์การสู้รบต่อต้านรัฐบาลกระจายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ความรุนแรงสะท้อนจากภาพที่หมู่บ้านประชาชนถูกเผาหลายแห่ง พอถึงวันที่รัฐประหารครบสองปี กองกำลัง พี ดี เอฟ ของรัฐบาลพลัดถิ่นหรือ เอ็น ยู จี ขยายตัวออกไปอยู่ถึงระดับอำเภอก็ยิ่งเห็นชัดเจนว่าการต่อต้านมีมากขึ้น ไม่เพียงสถานการณ์การเมืองที่ปั่นป่วน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจกลับยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ ประชาชนทุกชนชาติในพม่ายากลำบากมากขึ้น คนที่มีความรู้ความสามารถพยายามหนีออกนอกประเทศ คนใช้แรงงานก็หนีเข้ามาทำงานในประเทศไทย พม่าตอนนี้ต้องถือว่าเป็นรัฐล้มเหลวเรียบร้อยแล้ว กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะครบ สาม ปีของการรัฐประหาร นักวิเคราะห์ประเมินว่ารัฐบาลทหารพม่าคงปกครองประเทศนี้ต่อไปยากแล้ว ถึงทำได้ก็จะควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนเท่านั้น และก็ไม่รู้ว่าจะทำได้นานเท่าใดด้วยซ้ำ เพราะคนส่วนใหญ่ในประเทศไม่ยอมรับ รัฐบาลต่างประเทศส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับ ในสถานการณ์การเมืองการทหารแบบนี้ กลุ่มผู้ลงทุนจีนจึงต้องหยุดเพื่อรอดูว่าทิศทางของประเทศจะเป็นแบบใด ยกเว้นบางกลุ่มที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย จีนจำเป็นตั้งเขตสันติภาพเพื่อความมั่นคง จีนเป็นประเทศใหญ่ซึ่งมีชายแดนติดกับพม่าประมาณ สองพันสองร้อย กิโลเมตร ปัจจุบันนักลงทุนจีนจากจีนลงทุนมากในพม่าเป็นอันดับสองรองจากสิงคโปร์ จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักลงทุนจากจีนมีโครงการคิดเป็นมูลค่าแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของพม่า ปีที่แล้วมีการค้าขายระหว่างกัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยที่การค้าส่วนใหญ่จะเป็นการค้าชายแดน ด่าน มูเซ รุยลี่ เป็นด้านของการค้าที่สำคัญที่สุดระหว่างพม่าและจีน มูลค่าการค้าที่ผ่านด่านนั้นมีสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความคืบหน้า รัฐยะไข่ยังเดือด กองทัพพม่าสั่งโจมตีทางอากาศ ระดมยิงจากเรือใส่กลุ่มติดอาวุธ ทำพลเรือนบาดเจ็บล้มตาย เหตุปะทะกันระหว่างสองฝ่ายปะทุขึ้นในรัฐยะไข่ตั้งแต่เดือนก่อน หลังจากกองทัพอาระกันหรือ เอ เอ เปิดฉากโจมตีกองกำลังความมั่นคงที่ยุติข้อตกลงหยุดยิงที่ได้ตกลงกันไว้นับตั้งแต่กองทัพยึดอำนาจในการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การโจมตีในรัฐทางตะวันตกแห่งนี้เป็นการเปิดแนวรบอีกแนวหนึ่งต่อกองทัพขณะที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มพันธมิตรของกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ที่เรียกว่าพันธมิตรสามพลดอนภาพซึ่งรวมถึงกองทัพอาระกันในพื้นที่ตอนเหนือของประเทศ ในวันอังคารที่ สิบเก้า เรือของกองทัพเรือได้ระดมยิงใส่เมืองรามรีบนเกาะรามรีตามการระบุของกลุ่มพันธมิตรบนช่องเทเลแกรม ในระหว่างการสู้รบกับกองทัพอารักันเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด กองกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลได้ขอการโจมตีทางอากาศและระดมยิงจากเรือรบ โดยสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการยิงใส่เมืองรามรี กองทัพอารักันระบุว่าได้เข้ายึดอุปกรณ์ทางการทหารหลังจากการปะทะกันในวันจันทร์ แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆ ทั้งนี้เกาะรามรีเป็นที่ตั้งของท่าเรือน้ำลึกที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จจะทำหน้าที่เป็นประตูสู่มหาสมุทรอินเดียสำหรับปักกิ่ง ท่าเรือที่วางแผนไว้นี้อยู่ใกล้กับเมืองจอบพูที่ห่างจากเมืองรามรีประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นศูนย์กลางของโครงการระเบียงเศรษฐกิจจีนพม่าหรือ ซี เอ็ม อี ซี การก่อสร้างท่าเรือและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ใกล้เคียงต้องหยุดชะงัก ท่ามกลางเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะในรัฐยะไข่ ความคืบหน้า สหประชาชาติชี้สงครามกลางเมืองพม่าทำประชาชนพลัดถิ่นมากกว่า สองจุดหก ล้านคน การปะทะกันด้วยอาวุธ การโจมตีทางอากาศ การวางทุ่นระเบิด การจับกุมตามอำเภอใจ และการปิดถนน ส่งผลให้พลเรือนบาดเจ็บล้มตายเพิ่มมากขึ้น สำนักงานระบุในรายงานสถานการณ์เมื่อ สิบห้า ธันวาคม ในวันเดียวกันการขนส่งอาหารและจัดหาที่พักพิงสำหรับผู้พลัดถิ่นในประเทศก็ถูกจำกัด การหยุดชะงักของบริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตส่งผลกระทบต่อการแบ่งปันข้อมูลด้านความปลอดภัยของพลเรือนและปฏิบัติการด้านมนุษยธรรม การขาดการเข้าถึงเส้นทางการขนส่งทางด้านมนุษยธรรมนั้นและเชิงพาณิชย์ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร การขาดแคลนสิ่งของในครัวเรือนที่จำเป็น ราคาสินค้าโภคภัณฑ์พุ่งสูงขึ้น และวิกฤตเชื้อเพลิงในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ รายงานระบุ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พันธมิตรสามพลดรภาพของกองทัพอารักันหรือ เอ เอ กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติพม่าหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง ที่ได้เปิดฉากโจมตีกองทัพทางตอนเหนือของรัฐฉานที่มีชื่อว่า ปฏิบัติการหนึ่ง ศูนย์สองเจ็ด กลุ่มกบฏกล่าวว่าพวกเขาได้เปรียบกองทัพในหลายเมืองสำคัญในรัฐฉานและอ้างว่ายึดฐานทหารได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งนับตั้งแต่เริ่มการโจมตีแต่การสู้รบที่รุนแรงขึ้นทำให้พลเรือนตกเป็นเป้าส่งผลให้จำนวนผู้พลัดถิ่นทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในความขัดแย้งกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากว่าการจัดหาอาหารและที่พักพิงให้กับประชาชนเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์รายหนึ่งกำลังช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นในรัฐฉานกล่าว